บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by
Suzuki.
เอาละครับวันนี้เรามาว่ากันถึงตามหงส์ลงสนามนะครับซึ่งจะเจอกันเป็นประจำที่ YouTube Channel นะครับของ บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับก็แน่นอนครับเมื่อคืนนี้เป็นชัยชนะที่สวยงามนะครับของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับในเกมที่ matchday ที่ 12 ของฤดูกาลนะครับ ชัยชนะมักเป็นสิ่งที่หอมหวานอยู่เสมอครับยิ่งชัยชนะต่อทีมที่เป็นยักษ์ใหญ่พอๆกันอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งเป็นคู่ปรับของลิเวอร์พูลมายาวนานมากผมอยู่ในยุคที่ ลิเวอร์พูลต้องเสียสติให้กับอาร์เซนอลของเอียนรัชที่ เล่นมาเนี่ยเป็นร้อยนัดเนี่ยนะครับเอียนรัชยิงประตูได้ลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้เนี่ย ก็เสร็จให้กับอาร์เซนอลนะครับ หรือว่าการที่ถูกอาร์เซนอลบุกมายัดเยียดความปราชัยด้วยสกอร์ 2-0 ซึ่งเป็นสกอร์ที่ ถ้าแพ้ 1-0 ก็ได้แชมป์เมื่อปี 1989 ในฟุตบอลดิวิชั่น 1 นัดสุดท้ายของฤดูกาลลิเวอร์พูลก็แพ้อาร์เซนอลเพราะนั้นอาร์เซนอลคือทีมที่โอ้โหเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันกับเด็กรุ่นนั้นที่เป็นแฟนหงส์มาโดยตลอดนะครับยิ่งชัยชนะเหนือทีมใหญ่แบบนี้ก็ทำให้ลิเวอร์พูลในทีมยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับมีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมก็คือการแก้ปัญหานะครับการแก้ปัญหาของเยอร์เกนคล็อปก็เจอมาหนักตลอดนะครับในซีซั่นเศษๆที่ผ่านมานั่นก็คือนักฟุตบอลเจ็บจากกองหลังขึ้นไปสู่กองกลางนะครับกองหลังขึ้นไปกลางปีก่อนเนี่ยใช้เซนเตอร์ฮาล์ฟสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนจนเสียขบวนไปหมดนะครับเพราะว่าการใช้คู่เซนเตอร์มากกว่า 25 คู่ตลอดฤดูกาล
นานท่านผู้ชม
มันไม่มีเจษฎาพรผลดีพี่ติ๊กตั้งแต่
ทั้ง คู่
แรกแล้วนะครับ
คืนวันเสาร์นี้นะครับ
มันไม่มีผลดีกับผู้รักษาประตูก่อน
ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ต้อง
ที่จะสั่งงานสั่งการและประสานกับคู่เซนเตอร์
ของอาร์เซนอล วันนี้ส่วนผู้บรรยาย
การยืนลายเกมรับ line four
ลุง
มีปัญหาแน่เพราะมันเปลี่ยนทุกนัดมันไม่เข้าใจกันหรอกนะครับ
มา ที่ผู้บรรยายนะครับ
การเปิดบอลจากแนวลึกนะครับเขาเรียกว่า
เกมเริ่ม
swing pass หายไปไม่มีเพราะว่าฟานไดเจ็บหนัก
ลิเวอร์พูล บุก ไปซ้ายเตะเกียร์เริ่มต้น
แล้วก็การเซตบอลจาก
ฟาบินโญ่ เห็
แนวล่าง
น
ทำไม่ได้เลย
บอลที่
นะครับแค่คิดถึง4อย่างนี้ก็เละแล้วนะครับในฤดูกาลก่อน
โจมา มาเน่ครับชอบมา
ทีนี้พอการกระโดดเข้าตลาดที่เชื่องช้า
มาเน่ก็ มา
เงอะงะเนี่ยนะครับของพวกบอร์ดบริหาร
ไม่พลาด โอ้ได้แค่
ก็เลยทำให้งานของเยอร์เกนคล็อป
ว่า
ยากเข้าไปอีกในฤดูกาลที่แล้วคือปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม
โอ้ยรอซิ เดียว
คุณมาแก้ปัญหาในวันสุดท้ายของ
เอา นะครับ
Deadline Day ก็คือวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์อีกปีหนึ่ง
ล้ำหน้า ล้ำหน้าเรายัง
ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ตอนนั้น คือพอมาถึงมาในซีซั่นนี้เนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการปล่อยมิดฟิลด์อย่างจอร์จินโญ่ไวนาดุมออกไปเพราะว่าที่เรียงอยู่เนี่ยมันแทบจะขี่คอกันแล้วก็ไม่ได้ประมาทเหมือนการมีเซนเตอร์ฮาล์ฟ3คน ก็คือเซนเตอร์ฮาล์ฟปีก่อนเนี่ยขายเดยันลอฟเลนออกแล้วเหลือ3คนจริงๆนะครับโกเมสมาติปแล้วก็ฟานไดใครจะไปคิดว่าเจ็บหมด ทีนี้ปีนี้เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยที่บอกจะแทบจะขี่คอกันอยู่เนี่ยนะครับก็คือฟาบินโญ่1 2เฮนเดอร์สัน3เคอิต้า4เทียโก้คันดาร่านะครับ5คอร์ติสโจน6อเล็กซ์อ็อกเล็กชาบาเลนนะครับแล้วก็7เจมส์มิลเนอร์ที่พร้อมที่จะ spare ทุกมุม และมันมี ตัวละครลับด้วยก็คือตัวที่ 8 ที่โผล่เข้ามาอย่างฮาเวียร์เลียดซึ่งสวิตช์ตำแหน่งตัวเองจากตำแหน่งที่เราเห็นก็คือที่ซาร่าเล่นกลายมาเป็น box to box ในตำแหน่งที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเล่นถ้าว่าลิเวอร์พูลมีตัวเลือก8คน 8 ลง 3 นะครับ สำรอง 5 นั่นหมายความว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นการที่ประมาทแล้วและถ้าแบบนี้เห็นมี 8 คนนะและเอาเด็กจาก academy มาอีกคนเป็น 9 ถ้า 9 เนี่ยในแผน 4-3-3 ล็อกสเปคแบบเยอร์เกนคล็อปเนี่ยก็คือลง 3 คน แบ่งเป็น 3 ชุดปฏิบัติเลยนะฮะไม่ใช่เป็นการประมาทอีกแล้วนะครับทีนี้พอเตะไปมันเกิดปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บต่อเนื่องมากมายและกลายเป็นการเล่นงานแต่เฉพาะแผงกองกลางเนี่ยทำให้แผนของคล็อปเริ่มมีปัญหาขึ้นมาอย่างน่าตกใจมากเพราะจากเดิมเนี่ย3ลง2แต่อันเนี้ยมัน8ลง3เองนะครับสำรอง5ทำไปทำมามันเหมือนจะไม่พอ อันนี้มันไม่ได้เป็นการประมาทแล้วแต่มันเป็นอุบัติเหตุละคนละเคสกันแล้วนะครับผมมองว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาทแต่ปีนี้ลิเวอร์พูลเจอกับอุบัติเหตุและเป็นอุบัติเหตุที่หนักกว่าปีก่อนด้วยนะครับ <laughs> มี สำรอง5คนก็ยังอุตส่าห์นะยังอุตส่าห์นะครับ ดังนั้นเนี่ยกองกลางจึงมีความเปลี่ยนแปลงมากมายครับ12เกมที่ลงไปเล่นเนี่ยใช้กองกลางไปแล้ว10ชุด ใช้ไป10ชุด3ไป2เกมก็แน่นอนครับมันมีความต่างแผน1แผน2แผน3ไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับทีนี้ภาพตัดมาที่นักฟุตบอล ที่ เล่นตัวสำรองไม่สะดวก แล้วก็ต้องใช้เวลาในการเล่นเป็นตัวจริงอย่างอเล็กซ์ อ็อกเล็กชามาเลนทีนี้พอได้สตาร์ทเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับมันต้อง boost นานหน่อยนะครับ แกเริ่มต้นช้าแล้วก็ แน่นอนครับสมัยนี้คนดังลืมง่ายนะครับแฟนฟุตบอลบางคนหลายคนแล้วครับก็เห็นว่าโอ้โหมันไม่ไหวแล้วอะนะครับอ็อกเล็กชามาเลนบางทีมก็เข็นยากเราก็เห็นเหมือนกันแต่ว่าเขาก็เคยสร้างผลงานเอาไว้แล้วก็ธรรมชาติเขาไม่มีทีนี้พอเล่นไปเริ่มหลายนัดเนี่ยพอนัดล่าสุด นะฮะมันมีปัจจัยที่ว่าเจอทีมเก่าเนี่ยอาจจะถูกตั้งเป็นข้อสมมุติฐานอีกครั้งหนึ่งก็ได้ว่าพอเจอทีมเก่าแล้วเล่นดีนะครับ แต่ อันนึงเนี่ยผมมองว่าบอลสไตล์ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมันมายืนอยู่ข้างๆก็คือเทียโก้คันตาร่านะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมไม่ได้หมายว่า ช่างเชื่อมออกเหล็กเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกับเทียโก้นะครับแต่เป็นเพราะ rhythm ครับจังหวะในการเล่นของสองคนเนี่ยมันคล้ายๆกันนะก็คือ รอนิดนึงแล้วเดี๋ยวบอลค่อยออกจากเท้านิดนึงนะครับมันคนละแบบกับจอร์จินโญ่ ไวนาดุมที่ขึ้นมาแล้วตะบึงขึ้นไปเฮนเดอร์สันที่ตะบึงขึ้นไปเอเลียตก็อีกแบบหนึ่งเกต้ากินตัวไปเลยแต่สองคนนี้แบบเอ๊ะนิดนึงนะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันคือจังหวะของเขาในการเล่นซึ่งบางทีเราไม่เข้าใจเขาหรอกว่าเขาจะทำอะไรนะครับแต่ว่าเหมือนกับเขาเข้าใจกันเองครับ ขณะเดียวกันคนที่สำคัญสุดๆเนี่ยนะครับผมมองว่า มันเป็นไปได้ไหมที่ว่าพอ rhythm มันเท่ากันแล้วไอ้สองคนเนี้ยมันมีสินเสมอกันหรือเปล่านะฮะสำหรับทางอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนกับเทียโก้นะครับคือไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันนะแต่ว่ามันเป็นจังหวะนะฮะจังหวะที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆพอพูดถึง rhythm แล้วเหมือนกับ สามคอร์ดทะลวงโลกนะของเนวาน่านะครับ ทีนี้ คนที่สำคัญสุดๆยังอยู่ครับคือใครอาจจะเจ็บอาจจะอะไรไปนะครับแต่ฟาบินโญ่เนี่ยไม่เคยทำให้เพื่อนเนี่ยตกเป็นเป้านิ่งมากจนเกินไปนะครับการขยับของฟาบินโญ่เนี่ย สกรีนได้หมดและชัดเจนมากคือสกรีนได้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับแต่มันมาจากจุดหนึ่งที่กองกลางของอาร์เซนอลเนี่ยพอเวลาโดน press เร็วๆแล้วก็เขาเรียกว่า press ถึงๆเนี่ยนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เพราะว่า2คนที่อยู่ข้างหน้าเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยก็คือปาเต้กับโลงก้าเนี่ยนะครับโดยปกติเป็นสไตล์ในการตัดเกมไม่ได้สร้างสรรค์ทั้ง2คน ทีนี้บอลของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ ก็คือใช้แนวรับเซตแล้วก็เบิ้ลกับคู่กลางแทงออกแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็แทงขึ้นบนใช้ความเร็วแล้วก็การตัดในนะครับของ
ไม่ต้องจับแล้ว
สมิธโรแล้วก็
แรมสเดล
บุกโยซาก้าเนี่ยเป็นตัวหานะครับจากนั้นก็ให้ลากาเซตวิ่งร่วมลายไปกับทางโอบาเมยังวิ่งกันไปตูดิดุ้งตูดิดุ้งสองคนเนี่ยนะครับวิ่งร่วมลาย <laughs> นะครับทีนี้ครอปเองเนี่ยแก้หมากตรงนี้มาหมดแล้วนะครับโดยเฉพาะ บอลด้านข้างอาร์เซนอลเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์นะครับเมื่อคืนนี้มันไม่ถึงขั้นเป็นอัมพาตนะแต่มันเป็นอัมพฤกษ์ไปเลยอย่างที่วิจารณ์กันก่อนหน้านี้นะครับหลายท่านอาจจะได้ติดตามด้วยทาง PPTV HD 36 แล้วก็เมื่อวานนี้ที่รายการทาง FM 90.5 Warm Up เนี่ยแหละครับ คือฟุตบอลของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบทีมที่เล่นหน้ากว้างได้ดี ไม่เพียงแต่ทีมที่มีเกมรุกตัวริมเส้นเก่งนะครับ แต่ว่ามันมีแบ็คที่ขึ้นมาช่วยกดลิเวอร์พูลมา2คนเลยมา2ฝั่งด้วยไม่2คนแล้วทีนี้ฝั่งหนึ่งฝั่ง2อีกฝั่งหนึ่ง2นะครับก็เท่ากับว่าเป็นการตัดผู้เล่นแนวรุก4คนของอาร์เซนอลออกไปเลยเพราะทั้ง4คนอาร์เซนอลเนี่ยทั้งสมิธโรทั้งซาก้านะแล้วก็โอบาเมยังรวมถึงลากาเซต คือทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้เล่นเกมรับ หรือถ้าให้ลงมาพวกเขาจะเล่นไม่ได้นะครับซึ่งเป็นปกติเป็นธรรมชาติของพวกเขาทีเนี้ยพอเวลารับมันก็จะเป็นภาระของ6คน6คนที่ตอนเนี้ยพอขยับออกไปปุ๊บ กลางมันเปิด แล้วเมื่อวานจังหวะการเข้าไปแท็กของออกเล็กของเทียโก้เนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับปาเตแล้วก็โลกองกาค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็เป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
รูปเกมมัน
ที่ป้อนให้ครับ
อย่างที่บอกครับไม่มีใครคิดครับว่าสกอร์จะออกมาขนาดนั้นผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะ
เลียบอลเข้าไป3 ลูกครับ มินามิโนะก็ทำประตูแรกได้ที่
3-2 แบบหวุดหวิดเลือดสาดนะครับแต่กลายว่ารูปเกมที่มันออกมาเนี่ยถ้าไม่ได้การเซฟเป็นพลวันพันตูของแอรอนแรมสเดลเนี่ย
สูตรแบบ สำเร็จเลย
มันอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้นะครับ
ซาร่านี่
อเล็กซานเดอร์โนเล่นได้อย่าง
ทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนทันทีเลยครับเพราะจะเป็นจังหวะให้ที่
โดดเด่น เทรนต์เล่นดีมากนะครับ คือพื้นที่ฝั่งขวาเมื่อคืนมันเยอะจริงๆเนื่องจากออกเล็กชามาเลนเนี่ยอย่างที่บอกครับทำงานได้อย่างน่าสนใจเขาไปปิดทางของปาเตนะครับเมื่อคืนนี้งานหนักนะสำหรับแชมเบอร์เลนเขาไปปิดทางปาเตแล้วก็ไปเปิดพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็เปิดเวลาด้วยเพราะว่าโลกองก้าเนี่ยโอ้โหวิ่งแทบจะขาดห่วงแล้วนะครับเพราะว่าวิ่งมาช่วยปิดทางมาเน่กับซีมิกาซึ่งไอ้สองคนนี้ก็กากั่นทั้งเกมเลยครับวุ่นวายมากโลกองก้าก็เลยโดนถอดออกไม่ไหวนะครับวิ่งไม่ไหวคือไม่มีแรงหรือไม่เหลือแรงวิ่งอ่ะนะครับคือฟิตแค่ไหนฟุตบอลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเล่นบอลมาเราจะรู้กันนะครับว่าฟุตบอลพอเวลาเล่นแล้วเนี่ยหนึ่งถ้ามันไม่มีเวลาคิด2ฟุตบอลถ้าเวลามันเล่นแล้วเนี่ยมันโดนบี้ติดเข้ามาและ3สำคัญเลยฟุตบอลพอเล่นแล้วเนี่ยมันไล่แล้วไม่เจอบอลเนี่ยมันทรมานครับมันทรมานสุดๆเมื่อวานเห็นใจกลางอาร์เซนอลเลยมันทรมานมากนะครับแล้วใครเล่นตรงนี้มาตัวไล่นี่จะรู้เลยครับว่าแสงไฟระยับระยิบไม่ใช่ซ่องจะหยิบแต่เป็นกุหลาบทิพย์ภาพยนตร์เนี่ย
ใจจังหวะกันมากครับ
<laughs> มันเป็นยังไงคือวิ่งไปแล้วเห็นดาวยิบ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 เนี่ยมันต้องเตรียมไปพักได้เลยนะครับเมื่อคืนผมเชื่อเลยไอ้หนูสองคนเนี่ยเห็นดาวแล้วนะครับ ก็ มันเป็นชัยชนะเมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อมองอีกฝากฝั่งหนึ่งเรามองทางขวาไปแล้วทางซ้ายเนี่ยซีมิการ์ดถูกเขียนเรื่องสถิติขึ้นมาคือ7นัดชนะรวดคลีนชีททั้งหมดรวมถึงฟานไดนะฮะอย่างเฟอร์จิลฟานไดเนี่ยยังไม่แพ้ในเกมลีกที่แอนฟิลด์ก็เป็นนัยยะสำคัญตรงนี้นะฮะแต่ว่าผมมองว่านัยยะเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลงานทีมมากกว่าบุคคลนะครับก็บุคคลก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ผลงานทีมเนี่ยมาด้วยนะครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งนะครับที่จะลืมไม่ได้คือเมื่อคืนเนี่ยถ้าเลือก Man of the Match เนี่ยเลือกอยู่2คนก็คือเทรนต์ กับมาเน่โดยมีออกเล็กเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยนะครับ จุดหนึ่งก็คือณเดชน์แห่งแอนฟิลด์เนี่ยนะครับค่อยๆฟื้นตัวกลับมาแล้วก็น่าชื่นชมมากเขา ผมมองว่าเขาเป็นมือหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของทีมในปีที่ได้แชมป์ UCL แล้วก็สำคัญสุดๆคู่กับซาร่าเลยในปีที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก นะฮะเขาเป็นคนที่สวิตช์ตำแหน่งเยอะมากจากกองหน้าตัวต่ำ ไปเป็นปีกขวานะกองหน้าด้านขวาแล้วก็ต้องดัดตนไปเล่นเป็นกองหน้าด้านซ้ายเพื่อเปิดทางทีมที่ตั้งบล็อกรอซาร่าเข้ามา ทีนี้ 2-3 เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ มาเน่มาชัวร์นะดีขึ้นแล้วก็เรียกว่าเขาเล่นได้ดีแบบเป่งรัศมีแขออกมาเลยแล้วก็ช่วยให้ซาร่าเนี่ยเล่นได้มากยิ่งขึ้นด้วยจุดหนึ่งก็คือพอมันกระจายกำลังออกไปได้เนี่ยนะครับ การยืนตำแหน่งอะไรต่างๆและก็การที่จะต้องมาสลับเล่นหน้าเป้ามันก็เบาไปด้วยเพราะถ้าซาร่ากับมาเน่เล่นได้คนที่ยืนหน้าเป้าก็จะสบายไปด้วยนะครับสบายไปด้วยทำงานหนักทั้งคู่ครับทั้งโชต้าแล้วก็ฟิมิโน่นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งฟิมิโน่แล้วก็ทางโชต้าเนี่ยก็ต่างสไตล์ตอนนี้ฟิมิโน่เจ็บก็เลยต้องใช้โชต้าก็แบบหนึ่งถ้าฟิมิโน่กลับมาอีกแบบหนึ่งเลยคนละอย่างเลยเพราะว่าบอลที่เปิดเข้าไปแบบนี้จะไม่มีนักฟุตบอลอย่างฟิมิโน่เนี่ยเข้าไปแน่แต่ถ้า โชต้าอยู่ต้องเปิดอีกอย่างหนึ่งนะฮะทำให้ปรับกันเยอะนะครับสำหรับทั้งโดยเฉพาะอย่างซาร่าแล้วก็มาเน่นี่ปรับเยอะเลยและอีกคนหนึ่งต้องปรับการ cross ไปในตัวก็คืออเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับสไตล์นี่ปรับกันแทบจะทุก week เลยสูตรเนี่ยมันเหมือนกันครับ 4-3-3 แต่เพื่อนเล่นไม่เหมือนกันเนี่ยปวด head เหมือนกันนะฮะก็เหมือนกันครับกลาง3คนเนี่ยต่างคนต่างสไตล์แผน A แผน B แผน C ที่วาดเอาไว้ก็ต้องเปลี่ยนทุกสัปดาห์ก็ปวด head อีกเหมือนกันแล้วก็แน่นอนที่สุดครับนี่ขนาดมินามิโนะเนี่ยยังปลดล็อกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นชัยชนะนี่แหละ คือยาแก้ปวดหัวชั้นดีที่สุดแล้วนะครับของ ฟุตบอลไม่ว่าจะทีมไหนก็ตามนะครับและนี่คือตามหงลงสนามนะครับกับบีแหลมสิงห์ท่านสามารถติดตามได้ทุกสัปดาห์นะครับที่ YouTube Channel นะครับ บีแหลมสิงห์ทีวีและท่านสามารถติดตามไฮไลท์การแข่งขันแบบถูกต้องตามลิขสิทธิ์ตลอดฤดูกาลนี้นะครับผ่านทางYouTube Channel ของผมนะครับก็ได้ร่วมกับทาง Online Station นะครับก็เข้าไปติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกริ้งฝากไว้ด้วยนะครับผมเรียบร้อยสวัสดีครับอาจารย์ปินปิน สี่เลยนะสี่
บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by
Suzuki.
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID